กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวไปคุยกันกับนักวิเคราะห์มาประเมินภาพตลาดกันนะครับ วันอังคารผมคุยกับคุณเกรียงไกร ทำนุทัศน์จากบล. AEC นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเกรียงไกรครับ
ครับผม Year to date จนถึงตอนนี้หุ้นไทยถือว่าค่อนข้างเด่นเมื่อเทียบกับหลายตลาดนะครับ ตอนนี้เรามองหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้เรามองหุ้นไทยเนื่องจากงานสัมมนาเราปีนี้เพิ่งจัดไปนะครับผมคือตัวของ
ครับ
Counter Trend Rally นะครับผมเราก็ยังคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย 1-2 เดือนข้างหน้ามีโอกาสฟื้นไปที่ระดับ 1,350 จุดถึง 1,390 จุดวงเล็บนิดนึงนะครับแม้ว่าความเสี่ยงภาคต่างประเทศยังมี นะครับผมคำถามคือปัจจัยอะไรที่มาผลักดันตลาดหุ้นไทยนะครับผม
อืมครับ นั่นน่ะสิ
เราเห็นชัดเจนเลยครับว่าหนึ่งคือเรื่องของเม็ดเงินครับซึ่งเราเห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยมันได้ไหลกลับเข้าสู่ emerging market นะครับผมไม่ได้เฉพาะประเทศไทยที่เดียวนะครับอย่างในอินโด
อ่าฮะ ครับ
ฟิลิปปินส์รวมถึงตั้งแต่บราซิลเนี่ยเราเห็นว่าเม็ดเงิน flow เข้ามาหมดเลยนะครับผมสาเหตุหลักๆเลยครับก็คือมี3กลุ่มประเทศที่ถูกลดน้ำหนักในตลาดการลงทุนก็คือตลาดจีน
ครับ อืม
ยุโรปกับอเมริกา
อืมครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเหตุผลข้อหนึ่งคือเป็นเม็ดเงินที่ weight emerging market เพิ่มขึ้นทดแทนประเทศจีนยุโรปกับอเมริกา
ครับ
นะครับผมข้อ2ก็คือ อัตราปันผลจ่ายนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเราอยู่ในช่วงที่ dividend season นะครับผมซึ่งพักนี้เราแจ้งนิดนึงทุกครั้งที่ตลาดตกใจเรามองว่าให้หาจังหวะซื้อเพราะมันยังมีเรื่องของปันผลเป็นเบาะรองรับนะครับผมอย่างที่เราเขียนไปครับว่าอัตราปันผลจ่ายของ
ครับ อือฮึ
SET ที่ 3.5% เนี่ยถ้าเทียบกับระยะเวลาการถือ3เดือนนะครับผมต้องบอกเลยครับว่ามันเปรียบเทียบเป็น
ครับ
annualized return 15%
อืม อืม
ข้อ3เป็นธีมที่ค่อนข้างเป็นธีมหลักของเราเลยก็คือตลาดน้ำมันเนี่ยเรากำลังมองว่าเข้าสู่ช่วง swing recovery โดยมีเป้าหมายที่จะฟื้นขึ้นไป
อืม
45 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในระยะ3เดือนข้างหน้า
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นคำถามที่ค่อนข้างโดนเข้ามาเยอะว่าเป็นอย่างไรนะครับทำไมถึงมองว่าน้ำมันจะมีการฟื้นนะครับผมแจ้งนิดนึงครับว่าจาก ตัวของการ study ของเรานะครับผมต้องแจ้งว่าทุกๆครั้งที่ตัวเลขขุดเจาะเนี่ยติดลบลงไป
ครับ
50% year on year นะครับผมในรอบ
ครับ
20 ปีมาสิ่งที่เราตามมาคือเรื่องของ production cut ไม่ว่าจะเป็นของฝั่ง US ซึ่งตอนนี้ production เริ่ม flat และเราเห็นเริ่มการลดกำลัง shale gas มานะครับผมในขณะที่กลุ่ม OPEC ตอนนี้กำลังการผลิตของเขาอาจจะยังเติบโต 10% year on year แต่ก็อยู่ในจุดที่เราพิจารณาว่าเป็น peak เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารอสัญญาณเลยก็คือเรื่องของ production cut ซึ่งสังเกตได้ว่าธีมนี้ค่อนข้างจะมีคำถามมาเยอะเพราะว่าสังเกตได้ครับว่าวันที่ประชุมแล้วปรากฏว่ายังไม่ลดกำลังการผลิตทุกคนก็จะเริ่มตื่นเต้นเป็นกังวลแล้วครับว่ามันจะลดหรือไม่ลดนะครับแต่สังเกตไหมครับราคาหุ้นปตท.สผ.เนี่ยจาก
อืมอืม อืม
45 เนี่ยบนความสงสัยเนี่ยวิ่งมาถึง 70 บาทแล้ว
นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับ
นะครับผมเพราะตลาดอยู่บนคำว่า expectation นะครับผมดีไม่ดีตอนที่น้ำมัน ลดกำลังการผลิตจริงอาจจะเป็นจุดพีคของราคาหุ้นก็ได้
อือฮึ
นะครับแต่ว่า นอกจากสถิติเรื่องของการลดกำลังการผลิตแล้ว เราพบอีกประเด็นหนึ่งครับว่าส่วนต่างของน้ำมันนะครับผมทุกครั้งสัญญาที่ราคา spot ต่างกับราคา 2 ปีห่างกันครบ 13 เหรียญเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดการเก็งกำไรโดย short future วันนี้เลยครับ 2 ปีข้างหน้า ตัวสัญญา 2 ปีข้างหน้า ซื้อน้ำมันจอดเก็บนะครับผมรวมต้นทุนแล้ว เราส่งมอบอีก 2 ปีข้างหน้าตอนนี้ได้ return ประมาณ 30%
อืม
ซึ่งต้องแจ้งว่า 2 เหตุผลนะครับทั้งในเรื่องของคาดการลดกำลังการผลิตและเรื่องของการเก็งกำไรเพื่อส่งมอบเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่จะผลักดันน้ำมันเนี่ยให้กลับมาในช่วงไตรมาส 2ครับผมซึ่งเรามองเป้าเนี่ย
อ่าฮะ
45-50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เรายังลุ้นต่อได้ไหมครับกลุ่มพลังงาน
ครับ ยังลุ้นต่อได้ครับโดยเฉพาะในแง่ของกลับมามองภาพระยะซูมระยะใกล้เลยนะครับเรามองว่าถ้าน้ำมันในกรณีที่สามารถยืนเหนือในเม็กซ์เนี่ยยืนเหนือ 35 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เนี่ยเราคิดว่ายังมีแรงซื้อเข้ามากลับในหุ้นกลุ่มพลังงานอีกหนึ่งรอบนะครับแต่ต้องแจ้งนิดนึงครับในหุ้นกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเราแนะนำว่าเหมาะกับการเป็นลักษณะถือ
ครับ
buy and hold มากกว่า trading เพราะว่าต้องแจ้งที่ผ่านมาเลยครับว่าเวลากลุ่มนี้ขึ้นเนี่ยค่อนข้างขึ้นเร็วและหลายๆครั้งมักจะขึ้นตอนราคาเปิดด้วย
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแต่ถ้ามานั่งตามประชุมทุกวันนะครับว่าวันนี้ประชุมลดเดี๋ยวออกมาไม่ลดผิดหวังเนี่ยผมแจ้งนิดนึงครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเป็น empirical study คือการศึกษาเชิงประจักษ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ตามข่าวทุกวันนะครับว่าวันนี้ประชุมหรือพรุ่งนี้จะนัดประชุม
อืม
นะครับแต่สังเกตได้เลยครับว่า feedback เนี่ยจะมีคนคอยมารายงานให้เราแทบไม่ต้องเปิดข่าวเลยครับว่ามีคนมาบอกว่าประชุมสำเร็จไม่สำเร็จตลอดเลยแต่ธีมนี้ยังคงเป็นธีมที่ผลักดันอยู่เพราะฉะนั้นนะครับผมลิงก์มาที่หุ้นบ้านเราช่วงนี้เราเปลี่ยนธีมการลงทุนไม่ได้เลยครับเพราะว่าเราพยายามเน้นหุ้น
ครับ
Big Cap ที่สามารถจ่ายปันผลได้และมี PE ต่ำซึ่งโชคดีมากตรงที่ว่า Big Cap 3 อันดับแรกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสื่อสารพลังงานธนาคารเนี่ยก่อนหน้านี้ PE ต่ำ10 เท่าจ่ายปันผลเลย
อืม
4% หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
ครับ
lead อย่างตัวของ Advance ปตท.กับปตท.สผ. SCB KBank เนี่ยเราคิดว่ายังเป็นกลุ่มที่จะนำพา SET ต่อไปได้ นะครับผมแต่ว่าหลายๆครั้งที่อาจจะยังเล่นกลุ่มธีมรองลงมานะครับในกลุ่มของโรงกลั่นอย่าง
อืมอืมครับ
IRPC
ครับ
อย่างตัวของ SPRC อย่างเงี้ยเราคิดว่ายังเป็นตัวที่ laggard play ใน sector ได้ครับถ้ารู้สึกว่าปตท.สผ.ขึ้นมาเร็วและแรงเกินไป
อืมครับก็ยังเน้นเป็นหุ้นใหญ่หุ้นที่อยู่ในธีมอยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วต้องแจ้งจริงๆครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมาเล่น small cap เนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยง underperform SET ด้วยเพราะว่าสังเกตได้เลยว่า
อ่า
volume เนี่ยมันค่อนข้างเข้ามาที่หุ้น
หายไปเลยครับ
big cap ครับผม
ใช่ใช่มาเทบิ๊กแคปหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นตามธีมที่ตลาดเขากำลังเล่นกันอยู่
ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราก็มี initial coverage small cap ซึ่งปีที่แล้วเราcover ตัวของถังแก๊ส SMTC ใช่ไหมครับปีนี้ในรอบ2เดือนที่ผ่านมาเราก็มี
ครับ
initial coverage เรื่องของตัวไทวา Food Product ครับตัวของ Auction นะครับผมก็แจ้งนิดนึงครับโดยพื้นฐานเนี่ยเรายังค่อนข้างชอบบริษัทนี้อยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าตลาดตอนนี้มันอยู่ในโฟกัสที่
อืม ครับ
Big Cap ในแง่ของการลงทุนเนี่ยอาจจะอยู่ที่
โอเค
Big Cap ไปก่อน
ครับ
แต่มี sector เดียวครับที่อยู่ในกลุ่มที่เราเตือนครับผมและน้ำหนักต่ำกว่าตลาดครับผม
คืออะไรครับ
คือ sector รับเหมาครับ
อ๋อ
นะครับผมต้อง
ลงมาหนักขนาดนี้ก็ยังไม่เอา
ยังครับ เพราะว่าเวลาเราวิเคราะห์ว่าลงขนาดไหนแล้วฟื้นหรือเอาไม่เอาเนี่ย เราใช้คำว่า margin of safety เราแจ้งนิดนึงครับ
อืม
45 บาทของสผเป็นจุด margin of safety พอเราตอบได้ว่า 0.4 เท่า ยังเอากำไรมาจ่ายได้
ครับ
กลุ่มแบงก์เนี่ยเรายังหา
อ่าฮะ
1 เท่า book value มาบอก margin of safety ได้
อ่าฮะ
แต่กลุ่มรับเหมาเนี่ยเป็น character ที่ PE สูง
อ๋อใช่
แต่มี ROE ต่ำที่สุดใน
อ่า
18 sector นะครับผมเราต้องแจ้งนิดนึง
อันนี้คือเล่นบนความคาดหวังอย่างเดียวเลย
ใช่ครับต้องบอกว่าในทุก report ที่เป็นเชิงกลยุทธ์เนี่ยทุกคนใส่ตัวเลข
อืม
1.3 แสนล้านหมดเลย
อืมอืมอืมโอเค
นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้า expectation เรื่องของการตั้ง Thailand Infrastructure Fund มันเริ่มล่าช้านะครับ
ครับ
การเบิกจ่ายมันจะเริ่มล่าช้า และที่สำคัญก็คือไอ้เรื่องของการประมูล ซึ่งต้องมีการปรับโครงสร้างก็จะล่าช้าด้วย
ครับ
character นี้ถ้าคุณบอยจำได้จะคล้ายๆกับ sector อุตสาหกรรมพลังงานทดแทนในปีที่แล้ว
อืมพอหมด story ปุ๊บก็ลงได้เยอะเลย
ซึ่งพอเราพ้นปีใหม่มาแล้วแต่โปรเจกต์ไม่เกิด
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราแจ้งเลยครับว่ามัน expectation ตลาดมันเปลี่ยนจากคำว่า fast track กลายเป็น serious track แล้วก็คือคนเริ่มจะรู้สึกกังวลกับประเด็นนี้นะครับผมและเราคิดว่ามันจะมีผลกระทบทั้งในแง่ของ
อ่า ครับผม
GDP ด้วยอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วยนะครับแล้วพอหมดปันผลมันจะกระทบกับกลุ่มที่อยู่อาศัยด้วย
ครับ
ดังนั้นเราแจ้งนิดนึงครับว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเป็นกลุ่มที่ margin of safety ไกลนะครับผมแต่ราคาที่ที่แล้วมันลงมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะงั้น
อืมอืม ครับ
action ของเราเลยคืออาศัยจังหวะในการ rebound เพื่อ exit แต่เราค่อนข้างจริงจังกับการที่ว่าต้อง exit ครับ
โอเค โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณเกรียงไกรครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับดูจะยังชอบ Big Cap อยู่นะครับแต่ Big Cap กลุ่มเดียวที่ไม่ชอบก็คือหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างถ้ามี rebound มาก็แนะนำให้ขายนะครับ